ขอขอบคุณสำหรับคำถาม
ใจ ใจเธอทำด้วยอะไร นางงามมากมานี่มานี่
เด็กๆบอกว่าไข่โผล่ไข่โผล่
ไข่ใหญ่ซะด้วยพอแล้วพอแล้วอยู่เฉยๆเยอะเยอะคนนี้เยอะมายักษ์ยักษ์เพชรเพชร
ขอบคุณสำหรับคำถามนะคะ
ยังไม่ได้ถามเลย
ถามถามมาค่ะ
ฮะมีอะไรอยากบอกคนทางบ้านไหม
ถึงหนูจะไม่สวยแต่อร่อยมาก
ส่วนส่วนไหนอร่อยสุด
จะดีเหรอ
ฮะตรงไหนอร่อยสุดในร่างกาย
จะดีเหรอ
เฮ้ย
ฮะ
ขอ
พี่ไม่น่าไปถามเขาอะ
ขอเพิ่มขอเพิ่มรอพออีกสักสี่คนได้ไหม ตอนกลับกลัวหมากไม่ได้กลับบ้านอ่ะเนี่ยสี่คนนี้แหละจะปล้นหมากเนี่ย
นะ
อ่ะคนสุดท้ายมีอะไรอยากบอกคนทางบ้านไหมครับ
แป้งไม่สวยหรอกค่ะ แต่ติดคอถ้าพี่มาร์คได้ลองแล้วจะติดใจค่ะ
อ๋อ อ๋อเอาละอ่ะหลับตาทั้งสี่คนหลับตาเลยพี่หมากถีบใครคนนั้นตกรอบอ่ะ พูดเล่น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  อาจจะมีทีมงานมาถีบเราก็ได้นะพูดเล่นครับพูดเล่นครับหลับตาไว้หลับตาไว้หลับตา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 โอเค อย่าเฮ้ยน้องน้องแป้งขี้โกงอ่ะหลับตาไว้หลับตาเมื่อปิดตาเลยปิดตาเลยโอเค หมากเลือกใครอ่ะ เอามือออกเอามือลงให้เขาตัดสินใจเองสิหนึ่งสองสาม อ่ะอ่ะโอเคโอเค
โอเคเปล่า
อ่ะอยู่เฉย
นี่เป็นที่แรกเลยเนี่ยอะไรวะ
เฮ้ย เฮ้ยอะไรอ่ะเป็นไร
มินปากจุงเบอร์
ปากคนนี้ใช่ไหม
ปากพี่เหรอ
อ่ะผมว่าทั้งสี่